ณ ป่าแห่งหนึ่งในฤดูร้อนแต่อากาศไม่ร้อนไม่หนาวกำลังดี สัตว์ต่างๆทำงานอย่างขยันขันแข็ง สะสมเงิน เอ้ย สะสมอาหาร เตรียมรับฤดูหนาวที่อาหารจะหาได้ยากมากๆ เพราะในฤดูหนาว ป่าแห่งนี้จะถูกปกคลุมไปด้วยหิมะ ดังนั้นในขณะที่อากาศกำลังดีแบบนี้ มดจึงพยายามเก็บสะสมอาหารให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ระหว่างที่มดเดินแถวขนอาหารกลับรัง มีตั๊กแตนตัวหนึ่งยืนร้องเพลงอยู่ ตั๊กแตนชวนมดให้มาร้องเพลงด้วยกัน มดตัวหนึ่งตอบว่า ไม่ได้หรอก พวกเราต้องสะสมอาหารไว้ เตรียมพร้อมสำหรับฤดูหนาว และมดก็ถามกลับว่า ว่าแต่คุณตั๊กแตน คุณได้เตรียมอาหารสำหรับฤดูหนาวหรือยัง ตั๊กแตนตอบว่า ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ อีกตั้งนานแน่กว่าจะถึงฤดูหนาว เหตุการณ์เช่นนี้ดำเนินต่อไป มดขนอาหาร ตั๊กแตนร้องเพลง มดขนอาหาร ตั๊กแตนร้องเพลง แต่อากาศค่อยๆเย็นขึ้น เย็นขึ้น ฤดูร้อนกำลังจะไป ฤดูหนาวกำลังจะมา อยู่มาวันหนึ่ง มดไม่ได้ยินเสียงเพลงของตั๊กแตนที่เคยขับกล่อม ให้ความบันเทิงขณะขนอาหารกลับรัง มดรู้สึกขาดอะไรไปบางอย่าง เมื่อเจอตั๊กแตน ก็เลยถามว่า วันนี้ทำไมคุณตั๊กแตนไม่ร้องเพลงล่ะครับ ตั๊กแตนตอบว่า อีกเจ็ดวันเราจะจัดคอนเสิร์ตต้อนรับฤดูหนาว ฉลองหลังจากที่พวกท่านทำงานอย่างหนักในช่วงฤดูร้อน หากสนใจเข้าฟังได้นะครับ ค่าผ่านประตูเพียงอาหารหนึ่งชิ้นต่อมดหนึ่งตัวเท่านั้น ข่าวสารนี้แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วในรังมด และแพร่จากรังหนึ่งไปยังอีกรังหนึ่ง พวกมดชอบเพลง ส่งอย่างแกลสฮอปอย่างบ่อย และอีกหลายๆเพลงที่ตั๊กแตนเคยร้องให้ฟัง เมื่อถึงวันจัดคอนเสิร์ต มดนับล้านตัว จ่ายค่าบัตรเข้ามาฟังตั๊กแตนร้องเพลง บ้านของตั๊กแตนจึงเต็มไปด้วยอาหาร พร้อมสำหรับหน้าหนาวที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่วัน